รีวิวเครื่องฉีดปุ๋ยนะคะ ตัวนี้ถัง 300 ลิตร ระหว่างหัวนะคะ 80 เซนค่ะ ปีกพับได้นะคะ ตัวนี้ลูกค้า เพิ่มขาด้วยนะคะ นี้พับเก็บ เป็นแบบนี้นะคะ ถัง 300 ลิตร หัวฉีด 10 หัว ระยะห่างแต่ละหัว 80 เซนนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ระยะห่างลูกค้าสามารถระบุได้นะคะ ว่าต้องการ ระยะห่างหัวเท่าไหร่ แขนยาวเท่าไหร่ แล้วก็ ใช้หัวฉีดกี่หัวนะคะ เราสามารถทำได้ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ สำหรับฉีดพ่นยานะคะ ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบ หัวฉีดปรับได้นะคะละอองสามารถปรับได้ตามที่ลูกค้าต้องการ ลูกค้าสามารถสั่งทำได้นะคะ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ ถัง 200 ลิตร ราคา 23,000 บาท ถัง 300 ลิตร 25,000 บาทนะคะ ราคาไม่ตายตัวนะคะ อยู่ที่ว่า ลูกค้าต้องการแบบไหน แล้วก็ต้องการอะไรเพิ่ม ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ลูกค้าต้องการแบบไหน ทักมาคุยกันก่อนได้ค่ะ